เอา มา โอ้โห แม่สวยงามครับสวยงาม เฮ้ย โอ้โห ขึ้นอย่างสวยงาม โอ้ขอบพระคุณครับทีมงานน้อยเค ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือกับทีมงานน้อยเค ไป เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกเจ้าว่ามันขึ้นมาได้จากไหนจากใต้น้ำพุ่น ครับท่านได้จัดสรรให้กับทุกท่านเพื่อเทศบาลโพนของเรานะครับเทศบาลโพน อะไรหา ยังนะครับยัง